ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้นะครับว่าเป้าอยู่ไหนอะไปแล้วฮะ ใช่เปล่ามินิ โอ้เจอได้ยังไงอะ
สงสัยไหมคะว่าทำไมสุนัขถึงไม่หาพวกนี้
เออทำไมไม่มาหาพวกผม
คือเขาจะนั
คนเลย นับคนเลย
บกลิ่น
เฮ้ยจริงเหรอเขานับสุนัขนับคนได้ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่เขาจะนับว่าอันนี้กลิ่นนี้อันนี้กลิ่นนี้แล้วกลิ่นที่ไม่อยู่ในนี้ที่เขายังไม่ได้ดมคือกลิ่นไหนอยู่ตรงไหน
เฮ้ย หาแล้วครับตอนนี้หาใหญ่เลย
เนม
สวัสดีครับพวกเรา กลูต้าสตอรี่ ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูน้องสุนัขกู้ภัยนะครับผมอันนี้เป็นไอเดียส้มอยากไปดูนานแล้วใช่ไหม วันนี้นะครับเราจะเดินทางกันไปด้วย MGZS คันนี้นะครับผม เมื่อกี้ส้มตื่นเต้นกับหลังคามากเพราะว่า
ไม่ได้เจอหลังคาซันรูฟมานานแล้วไง
มัน ส้มชอบซันรูฟแล้วอันนี้มันแบบมันยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวโชว์หมาสักทีฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดหลังคา งงดิอะไรวะ ปิดหลังคา เล่นรถทั้งวันวันนี้
พี่เหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวันปิดด้วย จริงๆวันนี้นะครับเราจะเดินทางกันไปที่ไทย Volunteer SAR Dog นะครับผม
พี่ว่ามีหลังอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ใช่คือเวลาเราถอยเนี่ยมัน จะมีกล้องรอบคันเลยเสมือนมีตาจากเทพเจ้ามองอยู่
ไซส์แบบเหมาะไปแคมปิ้งมากเลยอ่ะ เนาะ
บาย
แต่เขาชอบเบาะ
สวยเนาะ
เบาะมันอุ้มตัวมันไม่เมื่อยอ่ะ
มันอุ้มตัวดิ ตอนนี้รถติดอยู่ใช่ไหม
อืม
เราเข้าเกียร์ D อยู่คันนี้คือมีปุ่มออโต้โฮถ้าเกิดเรากดออโต้โฮปุ๊บอันนี้คือจะดีต่อหมาเพราะว่าแม้ว่าเราจะเข้าเกียร์เดินหน้าเกียร์
อืม
D ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเราปล่อยเบรกปล่อยคันเร่งปล่อยพวงมาลัยอย่างเงี้ยรถก็จะไม่เดินหน้ามันก็จะปลอดภัยแต่ถ้าเกิดเราเหยียบคันเร่งเงี้ย ก็จะไป เร่งพัดลม
โอเค
โอ้โห
ความเร็วพัดลมถูกตั้งค่าไว้สูงสุด
โอ้โหหน้าปิวเลยเหรอชิ้น
หิว
ไม่แวะได้ทู
ฉันอยู่นี่
หาร้านอาหาร
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งร้านอาหาร
หาปั๊มน้ำมัน
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งปั๊มน้ำมัน
แจ่มเลย
อะไร
เออ
เปล่าชม
ไม่มี ไม่มีจ้าชมเฉยๆจ้า
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุนัขกู้ภัยนะครับเพราะว่าในสถานการณ์ ต่างๆ
เช่นไฟไหม้ตึกถล่มน้ำท่วม
ที่ข่าวใช่ไหมว่าแบบน้องหมาตอนนี้น้องหมากู้ภัยได้เข้าไปลงพื้นที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่างประเทศเขาใช้กันเยอะมากเลยนะแต่ถ้าเป็นบ้านเราเราก็เจอส่วนมากก็จะเป็นสนามบินรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะผ่านการฝึกหนักมาอยู่เหมือนกันกว่าจะได้มาเป็นสุนัขกู้ภัยหนึ่งตัว
เออแต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาฝึกยังไงบ้าง
เขาบอกว่าอย่างแรกเลยต้องสแกนหมาก่อน คือต้องดูหมาว่าเนี่ยบุคลิกประมาณเนี้ยเหมาะกับการที่จะเป็นกู้ภัยได้หรือไม่
อ๋อ
ซึ่งวันนี้เราจะพาสนิมไปแบบ
กับลูกชิ้น
ไปปรึกษาพี่เขาหน่อยว่า
มีแววไว้
แบบ
อย่างไอ้หนิมมันก็จะชอบดมไม่รู้ว่าถ้ามันได้ไปเป็นสุนัขดมกลิ่นแล้วมันไปเจอระเบิดมันจะไปเอาจมูกสะกิดระเบิดหรือเปล่าอะ
มีความขี้สงสัยมาก
คิด
เสือกอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะในบ้านนะคนที่ล่าเหยื่อดีสุดอ่ะจะเป็นกูต้าแต่กูต้าตอนนี้ไม่ได้แล้วก็จะเป็นชิ้นมันจะมีความสังเกตแล้วมันจะมีวิธีการเข้าหามันค่อยๆแอบค่อยๆย่องแบบมันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเออมันแบบมันเข้าใจทำอ่ะ
Bounce Dog Sport Center เหมือนเป็นที่แบบเอาไว้ฝึกหมาเลย โอ้ยนี่หมาเต็มเลยมีแต่หมาแบบ
มีแพ้ด้วย มีเด่นด้วยนิม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะครับ
เอ้า
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอรบกวนหน่อยนะครับ
พวกพี่เป็นทีมไทยอาสาสมัครสุนัขกู้ภัย ฝึกสุนัขเพื่อใช้ในการค้นหากรณีเกิดภัยพิบัติคือพวกเรารู้จักกันแล้วก็อยากทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบตื่นเต้นท้าทายก็เลยมารวมตัวกันฝึกอะค่ะทีนี้พอฝึกแล้วก็เห็นว่าสุนัขอะไปได้ศักยภาพเราพอมี ก็คิดว่า ในความจริงจังของเราเนี่ยก็น่าจะเอาความจริงจังนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ ที่ทำงานร่วมกับ Frog Team Thailand คือถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดทางหน่วยกู้ภัยเนี่ยเขาเข้าประเมินสถานที่แล้วว่าในลักษณะแบบนี้คุณจะต้องใช้สุนัขช่วยในการค้นหาเขาก็จะติดต่อพวกพี่มา แล้วเวลาพวกพี่ทำงานก็จะมีทีมกู้ภัยนี่แหละคอยเป็น backup ให้พี่เพราะว่าเวลาขึ้นกองเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็สุ่มๆเดินขึ้นไปเลยนะคะเขาต้องเข้าไปประเมินหน้างานก่อนว่ามีจุดตรงไหนที่อันตรายเราไม่ควรไป แล้วก็ทีมเนี่ยค่ะพอเราฝึกกันมากๆเนี่ยเขาก็จะสามารถ อ่านสุนัขได้ระดับหนึ่งคือเขาช่วยเราดูได้อาจจะบอกกลับมาทางพี่เมื่อกี้สุนัขเขาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคือช่วยกันแปลอาการของสุนัขว่าที่เขามีอาการแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
กว่าจะมาเป็นสุนัขกู้ภัยได้เนี่ยเขามี process ยังไงแล้วใช้ระยะเวลายังไงบ้าง
เริ่มแรกเลยเริ่มจากเจ้าของก่อนเพราะว่าเจ้าของจะเป็นผู้ควบคุมสุนัขในอนาคต basic ง่ายๆคือให้ happy ในการวิ่งหาเจ้าของ ให้รู้ว่า ไปหาแล้วได้รางวัลนะถ้าเจ้าของที่มีประสบการณ์หมายถึงว่าผ่านการฝึกสุนัขมาหลายตัวก็จะไปเร็วไปไว ทั้งคนและทั้งสุนัขเวลาเราฝึกได้อย่างน้อยก็ปีถึง2 ปีกว่าสุนัขจะออกไปทำงานได้
แล้วอย่างนี้คือ แต่ละคนที่นั่งอยู่นี้ก็คือจะเป็นเจ้าของน้องหมาของตัวเองทั้งหมด
Handler ผู้ควบคุมสุนัขก็คือ1คนสามารถมีสุนัขค้นหาได้หลายตัว นะคะแต่สุนัขค้นหา1ตัวควรมี handler คนเดียว
เล่าสถานการณ์การฝึกแบบน่าจดจำได้ไหมรู้สึกว่ามันหฤโหด
ที่จำได้เลยคือเข้าป่าไปที่เขาใหญ่ที่มีคนหายที่ไปหาเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะพอเข้าไปก็คือสภาพป่าแบบไม่มีทางเดินเลยแล้วก็ต้องมีเข็มทงเข็มทิศอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งทากมีทั้งตัวอะไรที่แบบว่าเดินลุยน้ำข้ามน้ำ เดินขึ้นเขาลงอย่างเงี้ยอยู่2 วันจนแบบไม่ไหวอ่ะมีหลงหลุด GPS ด้วยค่ะเกินเส้นทางที่เขาให้เดินแต่ว่าเรายังกลับไม่ได้เพราะเรายังไม่เจอถนนเลยไม่เจอทางออกเขาก็ต้องผ่ากิ่งไม้อะไรเพื่อจะพาเรา ไปตอนนั้นไปก็เป็นหมาของสปีดี้เป็นตัวเล็กค่ะเขาก็ยังสามารถอุ้มกันได้อยู่เนาะเจอทากก็ต้องแกะออกจากตัวหมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คืออยู่ที่ตัวน้องหมากับเราว่าแบบ ไหวไหมไหวไหมอะไรเงี้ย
ตอนนั้นน่ะเพิ่งจะอยู่ทีมมาได้ประมาณแบบครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้เอาหมาไปพี่เขาก็โทรมาตามบอกว่ามีตึกถล่มกวาดทุกอย่างลงกระเป๋าไปทางชุดทำงานเลยค่ะขับรถขับมาคนเดียวแล้วก็ยางแตกเพราะว่าซิ่งจัดแล้วถนนมันเป็นหลุมก็ค่อยๆเข้าไปร้านปะยางแล้วก็ไม่มีเงินค่ะไม่มีเงินติดตัวไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแบบเสร็จงานเขามาจ่ายคือลักษณะที่ตึกถล่มมันตึก ทับกันมาเป็นชั้นๆเป็นแซนด์วิช ตอนนี้เวลาหมาหาเนี่ยก็จะแบบเหมือนให้หาก่อนหนึ่งชั้นพอหมาไม่แสดงอาการเขาก็จะเอาออกทีละชั้นวันนั้นน่ะที่ได้กลับบ้านก็คือแบบตี 3แล้วก็ไปร้านปะยางค่ะตี 3 ไปเคาะประตูเขาจ่ายตังค์เนาะ
อ๋อ ก็ยังมีความรับผิดชอบ
มีอยู่กรณีหนึ่งที่กฤษดานคร ที่ตึกถล่มไฟไหม้
ก็คือใช้สุนัขขึ้นไปเคลียร์ว่าไม่มีผู้รอดชีวิตแล้ว เพราะว่าสุนัขตัวที่ไปเป็นสุนัขที่หาผู้รอดชีวิตเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ทำการกู้ผู้เสียชีวิตออก
แล้วอย่างนี้คือเหตุการณ์ไหนที่เจอบ่อยๆอะไรไฟไหม้หรือว่า
น่าจะหลงป่าน่าจะเจอเยอะ
เฮ้ยจริงเหรอฮะหลงป่าต้องใช้หมากู้ภัยบ่อย
อัลไซเมอร์หรือว่าอะไรเดินหายเข้าไปหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้าง
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมขอไปดูการฝึกของพี่ไปดูการจำลองสถานการณ์ตามติดชีวิตพวกพี่ๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกับน้องๆ สุนัขกู้ภัยของกลูต้าสตอรี่ก็เดินลงมาเรียบร้อยแล้ว เรากำลังเดินมาจุดคัดกรองนะครับอันนี้ครูฝึกของเรานะครับชื่อครูแววกับครูอ้อม คือเดินให้ตรงยังทำไม่ได้เลยหนิมเอ้ย ปลาของผมพอที่จะเป็นสุนัขกู้ภัยได้หรือเปล่าเดี๋ยวสุนัขกู้ภัยต้องนิ่งๆดิลูก
น่าจะโอเคอยู่
น่าจะโอเคใช่ไหมครับสนิมผ่านเกณฑ์แล้วนะ ผ่านเกณฑ์แล้วนั่งรอ โอเคนะฮะคือตอนนี้หมาของเราค่อนข้างที่จะโอเคถือว่าผ่านเกณฑ์ในระดับหนึ่ง ตกใจอะไร นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นจำลองเหมือนซาก เศษปลักหักพังนะครับแง่หรอ น้ำชา ของ
ก็คือเราจะให้บัว เรียกอยู่ข้างบนโดยให้เห็นตัวแล้วก็ ปุ๊บลงไปข้างล่าง เราจะไม่ให้สุนัขรู้ว่าผู้ช่วยขึ้นทางไหน พอขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยคุณต้องหาทางไปอ่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูน้องกันนะครับว่าจะสามารถไปหาเป้าเราได้ไหม
อ่ะบัวเรียกป้า
ครับ
น้ำชา น้ำชา
ไปแล้วไปแล้ว น้องจะไปทางไหน ครับ ต้องดูเรื่องผิด น้ำชาเก่งมากเลย สำหรับตัวต่อไปนะครับ
มาเวล
มาเวล ตอนนี้มาเวลมองแล้วนะครับมาเวลมองแล้ว อันนี้เขาดูมุ่งมั่นมากเลยนะดู โอ้โหอันนี้ไปทางตรงอย่างเดียวนะฮะไม่เลี้ยว นี่ไงเจอแล้ว มาเวลเก่งมากลูกก็น่ากระดิกหางรับด้วย สนิมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวลอง พาน้องอะนะคะเดินขึ้นกองให้เขาเคยชินก่อนถ้าเขาเดินได้ดีก็ดีมากเก่งจังเลยแล้วก็ให้ขนม
ระวังนะระวังเดินดูหมาด้วยดิ ตายละ
เหมือนพายหนึ่งมาเล่นตลกเลย
เนี่ยกลับแล้วเว้ยไม่เอาไม่อยู่แล้ว
นิ่มปะ นิ่มมา เนี่ย
กลับ
ให้ขนมกันค่ะให้ขนม
นี่นิ่ม เดินมา
ให้เลย
เก่งมาก
เดินนำเอาทางง่ายๆดิพี่แววทางง่ายๆ
ไม่ง่ายเลย
นิ่มดูด้วยดูด้วยแววดูด้วย
ไม่ใช่
ครับผมตอนนี้สนิมแม่ ลงแล้วครับไม่เอาแล้วกูไม่เอา ต่อไปเป็นอ้อมโลกนะครับ อ้อมโลกกับลูกชิ้น ชิ้นนี้น่าจะชิวๆนะฮะ โอ้ยลูกชิ้นขึ้นมาชิ้นสวยอะชิ้นสวยจังเลยแล้วก็ขึ้นไปข้างบนผนังบ้าน ลื่นลื่นลื่น เมื่อกี้นะครับสนิมทดลองเดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด่านนี้น่าจะไม่ไหวเพราะว่าสนิมจะควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายได้ไม่ปกติเท่าหมาตัวอื่นเพราะฉะนั้นด่านนี้จะเป็นลูกชิ้นนะครับอ้อมโลกกำลังเดินไปเป็นเป้านะครับผม แล้วก็ลูกชิ้นอยู่นี่นะครับ
เรียกให้คึกคักนะคะ
<laughs> คึกคักคึกคัก
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นมาเร็วเร็วเร็วลูกชิ้นมาเร็ว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป้าเป็นผมนะครับเผื่อลูกชิ้นจะอยากมาหามากขึ้นตรงนี้ดีกว่าดูยากสิ ลูกชิ้น ชิ้นมา เร็ว เก่งมาก โอเค เก่งมาก
ตัวต่อไปเราจะให้เขาฟังแต่เสียงอย่างเดียว
ต่อไปยากขึ้นแล้วนะทุกคนคือจะให้ฟังเสียงอย่างเดียวนะครับ นะครับตอนนี้สปีดี้ มองเห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วนะฮะตอนนี้
เจ๊หมูหันได้ค่ะดูไว้
ลองดูนะครับ ตีวงกว้างมาก ไปแล้วนะครับตอนนี้ไปที่ เจอไหมเจอไหม เอาแล้วตอนนี้เจอแล้วครับเห่าอย่าเลย นี่อยู่นี่
เป้าเนี่ยจะไปซ่อนอยู่ในตู้ ก่อนที่จะเข้าไปเขาก็จะผ่านด่านเสียงดัง จะเหยียบพวกขวดมันก็จะดังโครมครามโครมครามเขาก็จะเข้าไปหาว่าเป้าอ่ะอยู่ในตู้ไหนของบ้านหลังนี้
ตอนนี้สายฟ้าพร้อมแล้วนะฮะ เก่งมาก
เปิดรถ
มิวนิกนะฮะมิวนิกนี่นะครับชื่อมิวนิก
อ่ะก็คือของมิวนิกที่ปล่อยเลยนะ
ได้ครับ
ไม่มีการเรียกไม่มีการอะไรแล้วนะ
คือตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเลย
ใช่
นะครับตอนนี้มิวนิกกำลัง จะไปหา งับแมงวันนิดหน่อย ครับ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้นะครับว่าเป้าอยู่ไหนนะไปแล้วฮะ ใช่เปล่ามินิ อุ้ยเจอด้วย โอ้เจอได้ยังไง เก่งมากเลยลูก
หนีไป นี่พี่ก็มีอ่ะ ไปค่ะนี่พี่ขอบคุณค่ะ
รอตรงนี้
หลังรถ
รอตรงให้สนิมมองเห็นก่อนแววก็วิ่งไปซ่อน
นิ่ม
ไปแล้ว เอาเดี๋ยว เดี๋ยวไปฝึกก่อนไปฝึกไปหาพี่แวว แววเรียกแววเรียก
เก่งมากอ่ะ นี่ เก่งมาก
เอาปรบมือให้สนิมได้ปรบมือให้สนิม โอเคครับตอนนี้น้องมาแล้วนะ มาแล้ว เฮ้ย มาแล้วครับตอนนี้หาใหญ่เลย
สงสัยไหมคะว่าทำไมสุนัขถึงไม่หาพวกนี้
เพราะอะไรครับเพราะอะไรฮะ
คุณอยู่ไหน
ทำไมไม่มาหาพวกผม
ว่าปกติเวลาถ้าเรายืนอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนว่าเขาก็เห็นอยู่เขาก็จะดมก่อนว่าคนนี้เจอแล้วคนนี้เจอแล้วคนนี้เขาจะดมทุกคน
คือเขาจะนับ
คนเลย
เฮ้ยจริงเหรอเขานับสุนัขนับคนได้ด้วยเหรอ
ใช่เขาจะนับว่าอันนี้กลิ่นนี้อันนี้กลิ่นนี้แล้วกลิ่นที่ไม่อยู่ในนี้ที่เขายังไม่ได้ดมคือกลิ่นไหนอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มาดูหมาซ้อมเนี่ยเขาห้ามนั่งลงหมาก็จะเข้าใจว่าคนคนนั้นเป็นผู้ประสบภัย
ใช่
สุนัขจะทำงานหนักมากถ้าทีมเยอะคนเยอะ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทีม
ไทยอาสาสมัครสุนัขกู้ภัยค่ะ
ครับผมถ้าเกิดใครอยากติดตามก็เข้าไปได้ที่
หน้าเพจได้เลยค่ะจากกรุณาส่งซากอาคารรื้อถอนเฟอร์นิเจอร์รถเก่าไม่มีที่ทิ้งรถเอารถมาทิ้งที่นี่ได้ใครมีที่ฝึกอย่างเช่นโกดังเก็บของโรงงานเราเข้าไปใช้เราอยากได้สถานที่ฝึกใหม่ๆเพื่อให้สุนัขได้เรียนรู้
ก็ต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆที่มาให้ความรู้กันด้วยนะครับผมแล้วก็นับถือใจพวกพี่เหมือนกันนะคือมันต้องเสียสละอ่ะปรบมือให้ทีมไหนเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้รายการมหึหมาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มไม่ค่อยตรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ